สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณตินครับ
ขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการขยายข่าวนะครับคำถามแรกนะฮะอาจารย์ครับ
ยินดี ครับผม
งาดำนี่มันรักษามะเร็งได้เหรอฮะ
ก็ผมจะตอบคำถามนี้ผมก็ต้องขออนุญาตถามกลับไป
ว่า
มีอะไรรักษามะเร็งได้บ้าง มีอะไรรักษามะเร็งได้บ้าง
<laughs> มีก็มีเท่าที่ผมทราบแต่ไม่รู้จริงหรือไม่นะฮะก็มีพวก ถั่งเช่าพวกอะไรอย่างนี้ป่ะอาจารย์
ไม่มีอะไรตอนนี้เราแทบจะไม่มีอะไรรักษามะเร็งได้เลย แม้กระทั่งคีโมอะ
รักษาไม่ได้
คีโมบอกว่าหาย
นะฮะ
แต่ปรากฏว่าก็ต้องกลับมาเป็นอีก
หายชั่วคราว
หายไปบอกว่า 100% นะฮะแต่ก็กลับมาเป็นอีกตรวจไม่เจอเชื้อมะเร็งแต่มะเร็งมันก็กลับมาเป็นอีกแล้วเชื้อสายพันธุ์เดียวกันเลย
ฮะ
ตอนนี้เทคโนโลยีหลายๆอย่างวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างเราเจอนะคุณตินนะว่า
ครับ
มันมีลักษณะที่เราเรียกว่า cancer stem cell คือเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็ง ปัจจุบันคีโมแทบจะทุกอย่างเลย ไปรักษาเซลล์มะเร็ง
ครับ
แต่ไม่ได้ไปรักษา
ตัว
ไอตัวพ่อเขาเรียกว่าตัวอะไรล่ะตัว cancer stem cell ต้นกำเนิดเซลล์มะเร็ง
ตัว ต้นกำเนิดอะว่างั้นฮะ
น่าสนใจไหม
แล้วเราไป
คุ ณลองไปคุณลองคิดดีๆแล้วคุณไปถามคำถามนี้กับแพทย์
ครับ
มีแพทย์คนไหนบ้างที่บอกว่า คีโมเสร็จแล้วรักมะเร็งจะหาย
ไม่มีใครกล้ายืนยัน
ไม่มีใครกล้ายืนยัน แต่นี้ก็มีลักษณะของการรักษามะเร็งที่ให้ใกล้เคียงกับการหายมากที่สุด อันที่หนึ่งคือการผ่าตัด
ครับ
เจอก้อนก็ตัดมันออก
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยแต่เราก็ไม่ได้ตัดในระดับเซลล์นะ
อืม
คือตอนนี้เราต้องพูดกันระดับโมเลกุลระดับเซลล์ลงไปเลย
อืม
อันที่หนึ่งก็ตัดมันออก
ฮะ
อันที่สองมันยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหลืออยู่หรือเปล่าก็ฉายแสงมัน
อืม
เอาสารเอารังสีฉายฉายฉายเป็นคอก็ฉายที่คอ
อืม
เป็นที่ต่อมน้ำเหลืองก็ตัวก็จะดำเลยนะมัน
ฮะ
burn
ครับ
อันที่สามคือการใช้คีโม
อืม
คีโมนี่ฉีดกับกิน
เป็นสารเคมี
เป็นสารเคมีเซลล์ตัวไหนที่มันแบ่งตัวเยอะๆที่มันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆจริงๆแล้วเซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็คือเซลล์ของเราเองนี่แหละ
อืม
แล้วมันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆไอสารตัวนี้มันก็จะไปฆ่าเซลล์ที่มันแบ่งตัวเร็วๆแต่ตอนนี้เซลล์ดีที่มันแบ่งตัวมันก็มีในร่างกายก็โดนผมเลยร่วง
ฮะ ก็โดน ฮะ
ผมร่วงคิ้วร่วง
ฮะ
วีคไปหมดเลย ใช่ไหมอันนี้ก็คือ side effect ของคีโม
ครับ
1 2 3อันที่4ก็คือเขาเรียกว่าเป็นใช้หลายๆอย่างประกอบกัน
อืม
ใช้ targeted therapy ใช้ immunotherapy
ฮะ
ใช้สารที่ ร่างกายเรามีแต่มันน้อยมันสร้างน้อยเขาก็เอาออกมานอกห้องแลบแล้วก็เอามาใส่ในห้องแลบแล้วก็ สร้างมันเยอะๆแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปในร่างกายเรา
ครับ
นะฮะก็น่าสนใจอันสุดท้ายเลยไม่มีความหวังอะไรแล้วก็คือเขาเรียกว่า alternative medicine
อืม ทางเลือก
alternative medicine นี่ ทางเลือกสุดท้ายหมอบอกว่า กลับไปที่บ้านเถอะไปจัดการกับชีวิตตัวเองได้เราเจอเคสแบบนี้เยอะมากนะฮะเช่นคุณเกรียงไกร
อืม อืม
มีก้อนมะเร็งที่คอเยอะใหญ่มากเลย
อืมอืม
ผมก็ เขาเล่าให้ผมฟังบอกหมอบอกว่าไปจัดการชีวิตประมาณ3 เดือน
อืม
ก็ต้องอยู่กับก้อนมะเร็งก้อนนี้เนี่ยใหญ่มากเนี่ยนะฮะ
ครับ
อยู่เป็นเดือนๆจนกระทั่งเพื่อนๆจัดเลี้ยงน้ำชาให้อ่ะเลี้ยงน้ำชาให้คืออยากจะหาเงินให้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตแต่ปรากฏว่า
อืม
ก็มีทางเลือกของเราก็คือเจอว่า สมาชิกที่แนะนำไอ้สารสกัดงาเนี่ยนะ
ครับ
เอาไปให้กิน กินไอ้ก้อนนี้มันก็ค่อยยุบลงยุบลงปัจจุบันไม่มีเหลือเลย น่าสนใจ
เพราะการกิน
เขาบอก
สาร เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้น
ผม แต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อนะฮะผมเชื่อว่าผลจากการรักษาแต่เดิม
ฮะ
มันมีผล นะมันมีผลอยู่บ้างแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วตัวนี้เข้าไปเสริมแต่นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปถึงว่าทำไมผมถึงมีความมั่นใจว่ามันเข้าไปเสริมได้เพราะว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง
เอาแน่นอน Science มันอธิบายได้
อธิบายได้หมดก้อนที่มันยุบลงผมถามบอกพี่เกียงไอ้ก้อนนี้หนักเท่าไหร่หมอตัดทิ้งไปเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมันแตก ดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็ก้อนมันก็เล็กลงเล็กลงแล้วหายไป น่าสนใจไหมก้อน
ใหญ่มาก
เท่ากับลูกบอลเลยใหญ่มากอ่ะแล้วก็มันก็ค่อยหายไปหายไปหายไป
เราหายไป ทางนี้อาจารย์ฮะ
ขบวนการตรงนี้น่าสนใจมากคือขบวนการที่แม้กระทั่งในวงการของการวิจัยเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ยนะ
ครับ
เขาคิดกันก็คือมะเร็งเนี่ยมันเก่ง
อืม
เก่งคือหมายความว่ามัน พอมันโตใหญ่โตปุ๊บมันต้องการอาหารเยอะใช่ไหม
ครับ
มันปล่อยสารตัวหนึ่งไปกระตุ้นเส้นเลือด ที่อยู่ข้างๆให้งอกเส้นเลือดมาที่ตัวมัน <laughs> ฟังตรงนี้ดีๆนะน่าสนใจมากพอก้อนมันเล็กแล้วมันค่อยๆใหญ่ปุ๊บมันก็กินอาหารเยอะ
อืม
มันก็ค่อยๆปล่อยสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า VEGF คือ Vascular Endothelial Growth Factor
อืม
ส่งไปแล้วก็เส้นเลือดที่ใกล้ๆมันก็งอกงอกงอกเหมือนกับทำถนนมาหามัน เหมือนกับเราไปอยู่ในป่า
ทำเส้นทาง
เราก็ต้อง ทำเส้นทางเอาอาหารการกินเอาออกซิเจนเอาเลือดไปให้มันกินมันก็โตโตโตขึ้นเทคโนโลยีตรงนี้พอเขารู้ปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องตัดเส้นทางมัน
ไม่ให้ไปเลี้ยงมัน
ไม่ให้ไปเลี้ยงมันคือไม่ให้มีขบวนการ
ครับ
angiogenesis หรือขบวนการสร้างหลอดเลือดใหม่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะไปเลี้ยงมัน
เพื่อที่จะไปเลี้ยงมันตรงนี้
ตัดตรงนั้น
ตัดตรงนั้นตรงนี้ผมสนใจมากเพราะว่าได้มีการศึกษาในหลอดทดลองบ้างแล้วแล้วบอกว่าสารสกัดเซซามินจากงาเนี่ย
ฮะ
มันทำให้เซลล์ที่มัน move อะเซลล์ที่มัน move คือหมายความว่าก่อนที่มันจะทำเป็นหลอดเลือดขึ้นมา
ฮะ
เซลล์มันต้องไปรวมตัวกัน
ครับ
มันต้องมีขบวนการอะไรหลายอย่างเราศึกษาหมดละ
ฮะ
นะฮะอันนี้เราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะลองแสดงให้เห็นในภาพของชีวิต เราก็เลยไปเอาไข่ฟัก
อ่าฮะ
เป็นตัว
ฮะ
คือไข่ที่มันมีสองอย่างไข่ที่เรามาทำไข่เจียว
ครับ
ก็คือเขาเรียกไข่ลม
ครับ
กับไข่ฟักก็คือเดี๋ยวต่อไปมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบ
ครับ
สัก7-8 วันเรามาส่องไฟดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีการงอกของเส้นเลือด
อือฮึ
เราดูดน้ำจากไข่ฟักออกจำนวนหนึ่งแล้วใส่สารที่มะเร็งมันผลิตขึ้นมาเข้าไป เปรียบเทียบกับไอ้ตัวที่ไม่ได้ใส่
ฮะ
ปรากฏว่าเส้นเลือดมันงอกจริงๆมันงอกเยอะขึ้นจริงๆจากไอสาร
อ่า ไอ้จากเจ้ามะเร็งนี่แหละ ไอ้เซลล์มะเร็งที่ใส่เข้าไป
ไม่จากสารที่อะไรล่ะที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมา
มันทำโอเค
เราไม่ได้ใส่เซลล์มะเร็งนะ
แต่ใส่สารที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมาเพื่อที่จะสร้างถนนเส้นเลือดต่างๆใส่เข้าไปในไข่ฟัก
ถูกต้องถูกต้อง ใส่เข้าไปในไข่ฟักพอเอามาส่องกล้องดูเปรียบเทียบกับตัวแรกปรากฏว่าโอ้โหเส้นเลือดมันเพิ่มขึ้นเต็มเลย
อืม
แต่พอทำกลุ่มที่3ใบที่3เนี่ยเราเอาสารจากเซลล์มะเร็งใส่ไปด้วย
ฮะ
แล้วก็เอาเซซามินซึ่งเป็นสารสกัด
จากงาดำเนี่ย
จากงาดำเนี่ย จริงๆแล้วทั้งงาดำงาขาวงาแดงมันมีหมด
มันมีหมดอ่ะ
ใส่เข้าไปปรากฏว่าเส้นเลือดมันกลับมาเหมือนเดิมคือมันไม่สร้างเส้นเลือดใหม่
ฮะ อืม
มันก็เลยสามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ไอ้ก้อนใหญ่ๆ เข้าใจใช่ไหม
ฮะฮะ
มันไม่มีอาหารกินเนี่ย
ครับมันก็ค่อยๆยุบ
มันก็ค่อยยุบอันที่หนึ่งอันที่สองจากงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่ผมทำเนี่ย คืองานวิจัยที่ผมลองเอาแคปซูลเนี่ยไปให้คนกิน
ฮะ ครับ
แล้ววัดปริมาณของสารตัวหนึ่งเราเรียกว่าเป็น IL2
ฮะ
IL2 เนี่ยที่อย.ที่อเมริกาให้การยอมรับเป็นยารักษามะเร็งขั้นสุดท้าย คือคุณ1 2 3 4ไม่ได้แล้วเนี่ยคุณต้องใช้วิธีการนี้คือฉีดที่ผมเล่าให้ฟังฉีดสารตัวนี้เข้าไปแต่โหมันเข็มละ120,000
อืม อืม โอ้โห
ในเมืองไทยนะ
ฮะ
เข้ามาแล้วเข็มละ120,000แล้วต้องฉีด3เข็มคนที่เคยฉีดเดินมาหาผมที่ห้องแลบ
ฮะ ครับ
พี่ซื้อให้สามีพี่ใช้
อืม
เข็มละ120,000จริงค่ะอาจารย์
อืม
ปรากฏความคิดของผมก็คือว่า สารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราแล้วมันสร้างขึ้นเอง
อือฮึ
ทำไมเราไม่ใช้อาหารหรือใช้สารอย่างหนึ่งเมื่อเรากินเข้าไปแล้วไอสารตัวนี้มันสามารถไปกระตุ้นให้สารตัวนี้มันผลิตขึ้นเอง
แทนที่จะดูดออกมาข้างนอกแล้วไปเพิ่มข้างนอกแล้วค่อยฉีดกลับเข้ามา
ฉีดคำเข้าไป
แล้วก็สร้างกันในร่างกายเรา
สร้างในร่างกายแล้วตอนนี้สิ่งที่เราทำในร่างกายเราเนี่ยมันดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันมีเซ็นเซอร์
ฮะ
มันเหมือน air condition อ่ะเราตั้งไว้25องศาถ้ามากกว่า25มันก็เหลือ
มันก็ทำงาน
25มันจะไม่มี overdose
อืม
คือมันก็จะเพิ่มให้เซลล์มะเร็งนี่มันเก่งเซลล์มะเร็งมันเก่งจริงๆมันกดภูมิต้านทานมันอะไรหลายอย่างพอเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เราก็อธิบายได้ว่า
ฮะ
เราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่ angiogenesis แล้วเราก็ ให้เซลล์ภูมิคุ้มกัน เขาเรียกว่าเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากในการที่จะไปทำลายเซลล์มะเร็ง
ฮะ
ให้มันทำงานได้เก่งขึ้น ซึ่งเราพิสูจน์ได้โดยการมีสาร IL-2 มากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วเราก็เลยใช้อันนี้อธิบาย เราไม่สามารถอธิบายในตัวตนของคุณเกียงได้แต่อธิบายได้ว่าทำไมก้อนมันยุบลงโดยขบวนการทางชีวเคมีในห้องแลบ สิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่เป็นการค้นพบเฉพาะไอ้ไข่ฟักอย่างเดียว
ครับ
เราเจาะลึกลงไปเลยนะลึกลงไปในระดับภายในเซลล์เลยว่า ไอสารที่มันปล่อยจากมะเร็งมาแล้วมากระตุ้นผิวบนผิวเซลล์แล้วส่งสัญญาณเข้าไปภายในเซลล์เนี่ยมันถูกยับยั้งด้วยเซซามินจริงๆซึ่งกลไกนี้เป็นกลไกสำคัญกลไกระดับยา
ครับ
ระดับยาแปลว่าอะไรยาในปัจจุบันทุกอย่างเวลาจะไปออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องอธิบายถึงกลไกภายในเซลล์
ว่ามันไปทำอะไร
เราทำวิจัยถึงระดับนั้นเป็นวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาโท แล้วก็เป็นครั้งแรกจริง